โอ้โหที่ไหนเนี่ย ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ใช่ ตัวละครเราเป็นนักสืบเอกชนเพื่อทำตามไอดอลของเขา โมริคุโกโร่ล้อเล่น เราเนี่ยต้องมาตรวจสอบที่โรงแรมร้างที่มีข้าวฮะ ใครมาเขียนสคริปต์แบบนี้เนี่ย ที่มีข่าวว่ามีคนหายตัวไปนะครับ และหลังจากนั้นผมก็เข้ามาตรวจสอบที่ซอกแห่งหนึ่งเผื่อที่มันจะเดินเข้าไปได้ ซึ่งมันเดินเข้าไปได้จริงๆ แต่ว่าข้ามถังขยะไปไม่ได้ แล้วผมก็เจอประตูอพาร์ตเมนต์แปลกๆที่มีริบบิ้นของตำรวจติดอยู่ห้ามเข้าอะนะ และวิถีของคนดีแบบผมนะครับ ก็เลยเดินเข้าไปซะเลย ทะลุริบบิ้นได้ด้วย แล้วพอผมเข้ามาผมก็พบกับห้องเก่าๆที่ไม่มีคนอยู่ แต่มีอุปกรณ์ครบทั้งทีวีตู้เสื้อผ้านาฬิกาแถมยังมีเอกสารอะไรแปลกๆวางไว้อยู่ด้วย แล้วผมก็ได้เดินไปเจอรูปหนึ่งไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน แต่เหมือนกับกระสือกับปอบผสมพันธุ์กันน่ะ ฮะ และตัวเราก็บ่นว่าพ่อหนุ่มนี่ taste ดีจัง หยอกหยอกตัวเราบ่นว่าทำไมรสนิยมแปลกจังเลยเนี่ย ผมคงบอกว่า จริง พอมาถึงจุดนี้ผมได้เจอทีวีและเครื่องเล่นเทป แล้วผมก็มีเรื่องชั่วร้ายเกิดขึ้นในหัวผม แต่ลืมไปเราไม่ได้เป็นขโมยนี่ เราเป็นนักสืบ พอผมสำรวจไปสำรวจมา ผมก็ได้เจอโน้ตหนึ่งแล้วผมก็หยิบขึ้นมาอ่าน ซึ่งโน้ตมันเขียนไว้ว่า มันเกิดไป2 สัปดาห์แล้วที่เธอยังตามฉันอยู่ ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรเหมือนกัน แต่ฉันไม่สามารถอยู่กับความหวาดกลัวของฉันได้แน่นอน นักบำบัดได้บอกฉันให้ฉันเขียนโน้ตแบบนี้ แต่ฉันชอบทำของหายตลอดเวลา อันนี้ก็น่าจะทำหายด้วยเช่นกันแหละ ฉันได้คุยกับพวกตำรวจแล้ว พวกเขาบอกว่าจะดูเรื่องนี้ให้ แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันเขียนอีกโน้ตหนึ่งเผื่อฉันเห็นเธออีกครั้งหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะนะ หลังจากผมอ่านโน้ตนี้จบ ผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามีอะไรแปลกๆ มันไม่ใช่การหายตัวไปแบบธรรมดาแน่นอน ใครคือเธอที่คนในโน้ตนี้พูดถึง แล้วเธอตามมาทำไมกันน่ะ ผมได้เหลือบไปเห็นประตูหนึ่งที่สามารถเปิดเข้าไปได้ ซึ่งพอผมเข้ามาแล้วก็ต้องถึงขั้นร้องว่า oh shit เพราะมันมืดมากแล้วก็ไม่มีสวิตช์ไฟด้วยอะ แล้วผมก็ได้เจอเทปอันโบราณโบราณวางไว้ข้างๆเตียง ผมก็เลยหยิบมันขึ้นมา เพราะคิดว่าอย่างน้อยก็มีหนังให้ดูฟรีแหละ แล้วผมก็ได้วิ่งตรงไปที่ทีวีเลยเพื่อที่จะเปิดหนังดูสักเรื่องหนึ่ง แต่พอผมใส่เทปไปก็ปรากฏว่ามันไม่ใช่หนัง มันเป็นคล้ายๆวิดีโอมั่วๆที่ถ่ายรวมๆกันมา แล้วผมก็ได้แต่นั่งบ่นว่าไอ้หมอนี่มันถ่ายอะไรของมันเนี่ย แล้วจู่ๆก็มีภาพแปลกๆขึ้นมา แล้วก็มีเสียงนี้ขึ้นมาด้วย มันมีหน้าใครผมอะตายแล้ว เสียง What เสียงตัวอะไรเนี่ย มีตัวอะไรโผล่มาไหม ไม่มีเหรอ เฮ้ย ใครเคาะประตู เสียงเทป เอ๊ะ missing person คนหายนะครับ แล้วก็กลายเป็นคนหน้าแดงเฉยเลย แต่ตอนที่ผมกำลังสนใจกับเทปอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงประตูแง้มออกดังเอียด แล้วผมก็พบว่าเสียงประตูนั้นมันคือเสียงของประตูทางด้านซ้ายของทีวีนี่เอง พอผมเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ก็มาโผล่ที่ทางเดินอะไรก็ไม่รู้ แถมยังมีคนกระซิบข้างๆหูอีกอะ แล้วอยู่ดีผมก็ได้เจอมือใครก็ไม่รู้โผล่มา say hi ผม oh shit มือใคร แล้วหน้าผมก็ค่อยกลายเป็นเทป นี่เราถูกจับยัดเข้าเทปที่ไหนแล้วไหมเนี่ย หรือคนสร้างเกมแอบใส่เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วพอผมได้เดินมาที่หัวมุมนี้ ผมก็ได้เจอกับ ไม่เจออะไรเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาดาบ ดาบเฉย อยู่ดีผมก็ว่ามันอยู่ที่ไหนสักที่นึง แล้วก็โดนเกมสั่งให้ไปหาจุดของเหยื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วผมก็ได้เจอกับเหยื่อที่กำลังนอนคลุมโปงอยู่ หมายถึงนอนตายอะนะ นี่คือใครเนี่ยมานอนตายอย่างนี้โดนนอนคลุมโปงสงสัยจะหนาวมั้งเนี่ย แล้วก็มีโน้ตวางไว้อยู่ เขียนไว้ว่า เธออยู่ที่นี่ แล้วผมก็ยังไม่ทันได้สงสัยว่ามันจะหมายถึงอะไรกันแน่ จู่ๆผมก็โดนวาร์ปมาที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วเธออยู่นี้ อ้าวตื่นมาที่ไหนแล้ว แล้วผมก็โดนเกมสั่งให้ไปหยิบเทปอีกแล้ว สั่งเป็นคนรับใช้เลยนะ พอผมหยิบเทปขึ้นมาก็ได้เห็นว่ามันมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าเทปอันสุดท้ายของแก แล้วก็มันเหมือนมันจะมีเลือดติดอยู่ด้วยนะ แล้วมันยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย แล้วอยู่ดีไฟมันก็ดับเฉยเลยอะ แถมมันยังมีเสียงแปลกๆด้วย เหมือนแบบเสียงเหมือนใครทำของอะไรหล่นนะตายแล้วไฟดับ ทำไงเนี่ย มันมีเสียงเดินคนเดินอยู่ตลอดเวลา นี่คืออะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย What? เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้ที่มันอยู่หน้าเมนูอะตาแดงข้างหนึ่งด้วย ไปฝังตาที่ไหนมาเนี่ย ใช่ครับ แล้วผมก็โดนตัวหอยอะไรไม่รู้ที่ตาแดงข้างหนึ่งแห่ใส่หน้า เออมีเทป เธออยู่นี้ใครคือเธออีกแล้วล่ะ ใครคือเธอ เธอกำลังตามฉัน แม่ตามใครก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นมันก็มีเทปอะไรสักอย่างหนึ่งโผล่มาเหมือนตะกี้นี้อ่ะ แล้วผมก็โดนเกมเตะออกมาที่หน้าเมนูฮะ แล้วผมก็นั่งงงไปสักพักแล้วคิดวิเคราะห์แยกๆกับเนื้อเรื่อง ถ้าถามว่าเข้าใจไหมก็ขอบอกว่า ไม่ ใครคือเธอ แล้วคนที่โดนตามเป็นอะไรถึงโดนฆ่า แล้วใครคือคนที่โดนตามผมยังไม่เข้าใจเลย <laughs> แต่ก็นั่นแหละ นี่คือเกมฟรีในเว็บ itch.io นะครับ เป็นเกมที่สร้างไม่กี่วันเอง สร้างใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะครับ มันจะเนื้อเรื่องไม่ครบก็ไม่แปลกนะครับ แต่มันก็งงเกินบางทีนะ ก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดได้ที่ใต้คลิปนะครับ เล่นได้เฉพาะบนคอมนะในเว็บ itch.io นะ เป็นเกมฟรีนะครับ ถ้าใครอยากผมทำคลิปแบบนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok ชื่อเดียวกับชื่อช่อง YouTube เลยนะครับ แล้วก็เข้าเซิร์ฟ ดิสคอร์ด ใต้คลิปด้วยนะครับ แต่เข้าไปทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และนี่ก็คือเกม She Follows นะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ